สวัสดีครับวันนี้มาหาทำของเล่น อาร์ ซี กันนะครับผมวันนี้จะมาทำเรือครับทำเรือจากจั่นมะพร้าวนะครับนะครับเมื่อตอนเด็กๆใครเคยเอาไป ทำเรือกันบ้างครับผม นี่ครับจั่นมะพร้าวแต่ต้องหาสวยๆนะ ที่มันทรงเป็นเรือหน่อย ตอนเด็กๆก็มอเตอร์ธรรมดามอเตอร์รถทามิยาเนี่ยนะครับกับถ่านสองก้อนนะฮะ ทรงนี้พอได้อยู่นะ ไปเดี๋ยวลองไปทำเรือกันครับ เสร็จแล้วครับ นี่เรือโดด จากจั่นมะพร้าวนะครับ ทรงได้อยู่นะครับ ดูสวยไปอีกแบบนึงเหมือนกันครับ นี่ดูลายไม้แตกนะครับ เหมือนเรือเก่าเลยนะครับผม ด้านใน เหมือนเรือจริงเลยครับ ที่มันแบบเก่าๆแล้วนะครับ มันจะมีรอยแตกของไม้นะครับ แจ่มเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปลงมอเตอร์กันครับผม โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลองเล่นกันนะครับ เรือโดดจากจั่นมะพร้าวนะครับ จะเป็นยังไง ไม่ได้เล่น อาร์ ซี นานครับ สเปิร์มสปีดผมพังไป สามสี่ ตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกัน ไม่ได้เล่นนานครับ สเปิร์มสปีดผมพังไป สามสี่ ตัวนะครับ แบตเปิดบวมหมดเลย ไปครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกัน โอเคครับท่านผู้ชมถึงแล้วครับ เดี๋ยวมาลองเรือกันที่นี่เลยที่ประจำของเรานะครับ โอ้โหไม่ได้มาเกือบปีเลยนะครับท่านผู้ชม บ่อหลังวัดนะฮะบ่อหลังวัดเขาไม้แก้วนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกด้วยครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ฝนตกก็ไม่กลัวแล้วนะครับ ต้องลองสักหน่อยครับ เรือ ครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเรือกาบมะพร้าว อุ้ยใบหลังลอยเลย แรงสุดแล้วท่านผู้ชม <laughs> พัง น้ำเข้า speed แน่เลย โอเคครับท่านผู้ชมผมเปลี่ยน speed ใหม่แล้วครับ สี่สิบ แอมป์ครับเพิ่งสั่งมาใหม่เลย เดี๋ยววันนี้ไปลองกันใหม่ครับอากาศดีเลยครับวันนี้ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ ไป ลองกันใหม่ครับตอนนี้แรงกว่าเดิมครับ เอาละครับท่านผู้ชม มาใหม่ครับผม นี่ speed สี่สิบ แอมป์ครับรู้สึกว่าจะแรงกว่าเก่านะครับ เข้าฟังก่อน กดแรงแล้วเรือมันจะพลิกครับท่านผู้ชม ท้องมันน่าจะแคบไปนะครับ แรงบิดมอเตอร์กับตัวเรือไม่ค่อย balance กดแรงไม่ได้กดแรงคว่ำ เออ เนี่ยทำผมท้องมันเป็นแบบนี้ครับ พอมอเตอร์ บิดหน่อยก็พาเรือไปด้วยครับ ท้องมันต้องแบนๆใหญ่ๆกว้างๆกว่านี้ พอเล่นได้ครับ กดไม่เต็มกดแค่ครึ่งเดียว กดเต็มก็คว่ำหงายท้อง โอ้โหหน้าลอย โอ้โหตีลังกาโชว์ ฮ่าฮ่า แน่ โอ้โห โหโดดโดด ว้าเต็มหน้า โอเคครับท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือจั่นมะพร้าวนะครับ ถือว่าพอเล่นได้นะครับผม สำหรับใครที่มีแบบว่า ต้นทุนน้อยนะครับ นี่ลองทำแบบผมได้เลยนะครับผม ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรกันก็ข้อคอยฝากติดตามชมกันนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ